อันนี้เป็นบูชพัดลม hatari นะครับ แกนใน เก้า มิลเอามาใช้แทนลูกหมากของเสาวิทยุธานินทร์เดิมนะซึ่งมันลงไม่ได้นะครับ แต่ว่ารูในมันใช้ได้นะครับอ่ามันเป็นแกน เก้า มิล ซึ่งพอดีกับตอที่เป็นเป็นอะไรนะครับ อันนี้คืองานที่ทำเสร็จแล้วนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวต้องเจียนะครับ ต้อง เดี๋ยวผมใช้เครื่องเนี้ยเจียกลึงใหม่นะครับ ให้ขนาดมัน เล็กลงนะครับ ให้มันได้เป็นไซส์ที่มันลงเบ้าได้แบบนี้นะครับ ผมก็ทำมืออย่างนี้เลยนะครับ ครับก็เจียนะครับจนมันได้ทรงนี้นะครับอ่า มันไม่กลมช่างมันนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันจะทำอีกหลายขั้นตอนนะครับ เจียให้มันเป็นทรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันพอดีก็ให้มันเข้ากับเบ้าได้นะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ไอเนี้ยมันใหญ่ไปนะครับ ขอบเนี่ย มันลงกับขอบของลูกหมากไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้มันเล็กลงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมมันลงได้ไม่พอดีนะครับ จะต้องทำให้มันบางลงนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยการเจียเก็บ ขอบแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเจียขอบเสร็จแล้วนะครับ ขอบก็จะบางลงนะครับ มันก็จะได้ทรงนี้นะครับ ซึ่งดูมัน ไม่คมไม่ได้ฉากใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวต้องตะไบแต่งอยู่ดีนะครับ ผมแทงด้วยตะไบสี่เหลี่ยมนะครับ แทงให้มันได้ฉากแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลบคมตรงนี้ออกนะครับ ให้มันกลมนะครับ แล้วก็เจียตรงนี้ออกนะครับ ให้ถึงบากตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าลูกมันจะยาวเกินนะครับ เราต้องเจียออกนะครับ ให้ถึงขอบตรงนี้แล้วก็ลบคมนะครับ อันนี้เราเจียตูดมันออกนะครับ เกือบหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดู นะครับ ก็ พอดีกับลายขอบมันนะครับ เมื่อกี้นะครับ จากนั้นทำการลบคมทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ เราก็จะเจียให้มันเป็นทรงกลมๆรีๆแล้วนะครับ ทีนี้ ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ หลังจากที่เราลบมุมนะครับ ลบขอบทั้งสองด้านนะครับ ด้านบนด้านล่างออกแล้วก็ มันก็ใกล้จะกลมแล้วนะครับ ใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวเราต้องขัดเก็บงานนะครับ โดยใช้ ตะไบกับต้องทำให้ตัวนี้มันหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่กับสว่านนะครับ ต้อง DIY เครื่องมือหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะใช้ตะไบกลึงนะครับ เก็บงานให้มันกลมๆเนียนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ อันนี้สว่านหมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จับนะครับ DIY เอานะครับ หลังจากที่กลึงด้วยตะไบนะครับ เก็บปัดนิดเดียวนะครับ ค่อยๆกดไปนะครับ มันก็จะกลมเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ดีขึ้นนะครับ อันนี้เรื่องของทรงกลมเนี่ย ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ จะเอากลมแค่ไหนนะครับ จากนั้นก็เก็บด้วยกระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ เพื่อให้มันขึ้นเงานะครับ ให้มันเรียบนะครับ ยิ่งผิวเรียบเท่าไหร่มันก็จะยิ่งขึ้นเงามากขึ้นเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำบากนะครับ ตรงก้นมันตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นหลุมเข้าไปนิดนึงนะครับสำหรับเอาไว้เป็นบ่าล็อกเสานะครับ ต้องใช้สว่านสิบมิลนะครับ คว้านบ่าลงไปนิดนึงนะครับ ก็จับมาหมุนท่านี้เลยนะครับ ก็หลังจากคว้านทำบ่านะครับ ก็จะได้ร่องแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นทรงนะครับ กลมพอดีนะครับ จากนั้นก็มาขัดให้ขึ้นเงาด้วยมันปลาวาฬนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับเออไม่แน่ใจว่ามันทำจากอะไรนะครับ เออมันมีส่วนผสมของทองแดงด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโลหะหลายอย่าง เพราะมันไม่เป็นสนิมนะครับตัวนี้ เวลาขัดแล้วทีแรกนะครับ สังเกตว่า
ไปขึ้นไปพูดหมด
มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ มันเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่พอเจียแต่งแล้วนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขัดแล้วมันขึ้นเงาเหมือนโครเมียมเลยนะครับ
เอวให้ไก่กัน
นี่นะครับ ดูจุดที่อันนี้ขัดกับจุดที่ไม่ได้ขัดนะครับ ดูความเงานะครับ
ไปไปพูด
นะครับ พอขัดก็จะได้เม็ดเงาสวยงามแบบนี้นะครับ
อืม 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 อย่างงี้ มากินละ